เรานำเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวมาเนี่ย ประมาณนี้ คือเราจะเอามาเป็นปุ๋ยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาถั่วเขียวลงไปในแปลงที่ เอ่อ ไม่ใช่ในกระถางที่เราเตรียมดินไว้เนี่ย ก็กะว่า อืม เขาเรียกอะไรดีนะ อ่า กะว่าแบบพอถั่วเขียวงอกออกมาเล็กน้อย พอโรยๆลงไป พอถั่วเขียวงอกออกมาเล็กน้อย จากนั้นก็มาขุดพรวนดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ อ่า มีปุ๋ยในหน้าดิน วันนั้นเราผสมดินทิ้งไว้ประมาณ สองสาม วันแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาปลูกถั่วเขียว วิธีปลูกเราก็จะเกลี่ยดินเนี่ย ขุดดินให้เป็นหลุมเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราจะโรยบริเวณนี้ โรยสองข้าง ไม่ต้องใส่เยอะนะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วก็เอาดินฝั่งนี้กลบไป แล้วก็ ขุดมาอีกฝั่งหนึ่ง คือเราจะอาศัยว่า แค่นี้ไม่ต้องใส่เยอะ เนี่ย ก็ทำแบบนี้ไปทุกกระถางเลย แต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกบ เพราะว่าถ้าเราไม่กบดินลงไปบริเวณที่เรา เอ่อ ใส่เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวลงไป สิ่งสำคัญเลยคือนก เขาจะมา เอาเมล็ดพันธุ์ ไปกินจนหมด ก็ทำแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่า จนทุกครบทุกกระถางที่เราเตรียมดินไว้เมื่อ ถ้าใครดูคลิปจะรู้ว่าเราผสมดินแบบไหนนะ พอเราผสมตอนผสมนี่คือเราทำให้ดูแล้ว แต่รอบนี้เราจะไม่รีบร้อนปลูกนะ เราจะปรุงดินให้ดีก่อน เราเคยเห็นน่ะ เวลา บางคนเขาใช้ ถั่วอีกแบบหนึ่งนะ แต่เราไม่มีถั่วแบบนั้น ถั่วอีกแบบหนึ่งจะเป็นถั่วเกษตรต้นจะใหญ่ เราก็เลยใช้ถั่วเขียว ก็คิดว่าน่าจะแทนกันได้เหมือนกัน เอ่อ รอบนี้ฝนแรง ดินของเราไม่มี ไม่มีปุ๋ยนะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ คือค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อย แต่ว่าดีกว่าที่ปลูกไปแล้ว ไม่ได้อะไรเลยเนาะ เนี่ยส่วนถั่วที่เราเหลือติดก้นนิดหน่อยแล้วก็ใส่ไปบริเวณแปลงที่เก่าๆเนี่ย ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าต้อง <laughs> อย่าอย่าลืมว่าต้องกลบดินด้วย เพราะว่านกเขาจะมาฉกกินหมดอะ อย่างพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ อย่างเงี้ย คือสำคัญมากเลย ถ้าเราไม่กลบดินนี่นกเขาจะชอบมาก เนี่ยเราก็ เอ่อใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปทั้งหมดทุกกระถางอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาลด แต่ต้องรองน้ำใส่ฝักบัวนะ จากนั้นเราก็ลดน้ำลงไป ไม่ต้องลดเยอะ ขอย้ำว่าไม่ต้องลดเยอะ เพราะว่าไม่งั้นรากของนี้จะไม่เน่า ลดพอแค่ดินชื้นๆนะ แค่นั้นพอจริงๆ แต่ลดวันละหนึ่งครั้งก็พอ ไม่ต้องซ้ำ แต่เราจะไม่เอาออกไปตากฝนนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝน เป็นหน้าฝนอะ เราก็อาจจะเน่าหมดเลย ต้นเมล็ดพันธุ์จะเน่าหมดเลย ตรงบริเวณที่โรยไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ต้องลดให้หมดเลยนะ ก็จบขั้นตอน เอ่อ เพาะเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเพื่อทำปุ๋ย แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า อืม ต้นถั่วเขียวแตก ยอดออกมาแล้ว วันหน้าก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า ว่าเราจะผสมแบบไหนเพื่อให้เป็นปุ๋ยอะไรยังไงประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่